สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีคอร์สมาแนะนำค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีของยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ค่ะยูทูบเบอร์ในบ้านเราก็ค่อนข้างจะมีกันจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางท่านเองก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้พี่เก่งค่ะได้ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมานะคะ น้องๆที่ซื้อคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการวางแผนภาษีของธุรกิจยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ค่ะพี่เก่งมีโปรโมชั่นก็คือให้ราคาพิเศษนะคะ จากที่ราคา สี่พันแปดร้อย ก็จะเหลือที่ สองพันแปดร้อย บาทด้วยนะคะ แล้วก็มีแถมในเรื่องของคอร์สออนไลน์ในหัวข้อเรื่องภาษีทั้งระบบของผู้ประกอบการใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นการปูพื้นฐานของภาษีทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีบุคคลธรรมดา ภาษี นิติบุคคลนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีรายจ่ายนะคะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะแถมให้ฟรีเลยนะคะสำหรับให้น้องๆได้ปูพื้นฐานกันก่อน พอเข้าสู่บทเรียนของการวางแผนภาษียูทูบเบอร์นะคะ ในเนื้อหาก็จะอธิบายเรื่องของภาษีที่เกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์ทุกตัวนะคะ เพราะว่าตรงยูทูบเบอร์นะคะมีการเสียภาษีพิเศษนะคะ เนื่องจากรายได้แต่ละตัวมีการ รับรู้รายได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะอธิบายให้ละเอียดว่าแต่ละเรื่องเสียภาษียังไงนะคะ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายได้ยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ยูทูบเบอร์บางท่านนะคะทำธุรกิจในนามบุคคลธรรมดายังไม่จดเป็นรูปบริษัทนะคะ แล้วก็บางคนก็ทำเป็นรูปบริษัทแล้วนะคะ พี่เก่งจะมีการคำนวณภาษีให้เลยค่ะว่าในฝั่งบุคคลธรรมดามีภาษีมาเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็ถ้ารายได้เท่านี้เสียภาษีเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นรูปบริษัทแล้วจะมีภาษีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็ภาษีเป็นตัวเลขจำนวนเท่าไหร่นะคะ พี่เก่งจะทำให้เห็นความแตกต่างกันเลยนะคะ น้องๆที่ทำธุรกิจอยู่ได้ตัดสินใจได้ว่าจะทำรูปแบบของบุคคลธรรมดาอยู่ต่อไป หรือว่าจะจดเป็นรูปบริษัทนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะยูทูบเบอร์แต่ละท่านก็มีรายได้กันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนอยู่ประมาณ สองถึงสาม แสนบาทต่อเดือน บางคนเป็นหลักล้านแล้วอย่างนี้นะคะ จะได้มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาในการวางแผนภาษีต่อไปนะคะก็พี่เก่งขอฝากคอร์สเรียนออนไลน์นี้ไว้ด้วยนะคะ น้องๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะคะ แล้วก็พี่เก่งก็คิดว่าคอร์สนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ